กวีธรรมคำสอนพ่อครูตอนหัวใจประชาธิปไตย คำตรัสที่ชัดแท้ในธรรม มีนิยามห้าให้สัมผัสได้ เริ่มอุตุนิยามนำเป็นหนึ่ง และพืชจิตกรรมไซครบห้าธรรมนิยาม ตามความตรัสรู้สุดสำคัญ หากแม่นสัจธรรมอันวิสิทธินี้ จักรู้ลึกเท่าทันมนุษย์และสังคมเลย ซึ่งไม่มีใครชี้สัจจะได้เทียมถึง จึงยากนักจักแจ้งสังคมคน ศาสตร์โลกพาสับสนซับซ้อน โดยเฉพาะเจาะลึกกลการเมืองมั่วนักแห่ มีแต่เล่ห์ยอกย้อน ยากรู้ความจริง ยิ่งการเมืองโลกนั้นสุดลึก ใช่เก่งแต่แค่นึกคิดได้ มันต้องศึกษาฝึกลดกิเลสแท้แล จึงจักจริงจิตให้ ยังรู้สัจธรรม ทำจิตอิสระให้แก่ประชา พ้นทาสปลดศักดินามนุษย์แท้ ประชาธิปัตติยาเป็นสัตว์จริงเอ่ย ขยันรับใช้รู้แพ้ชนะได้ไร้ตัวตน ผลคือสร้างระบอบถ้วนทันที พระพุทธเจ้าทรงมีก่อนแล้ว พามนุษย์สุขสวัสดิ์ศรีในยุคพระองค์เฮย ศีลฆ่ากิเลสแผ้ว ผ่องให้ประลุธรรม พุทธสำเร็จกอบกู้บริหาร พหุชนะอภิบาลวิเศษฟ้า อนุเคราะห์โลกตราบกาล จิตวิสุทธิ์แท้เทียว อธิปัตย์ประชากล้าแกร่งทันใจไทย สมัยจำปาแพง 24 มกราคม 2562